นครพนมดินแดนแห่งองค์พระธาตุพนมปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองเดิมทีมีที่ตั้งอยู่ทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรโคตบูรณ์โดยมีชื่อเต็มว่าเมืองนครบุรีราชธานีศรีโคตบูรณ์หลวงต่อมาได้ตกอยู่ในอำนาจของขอมก่อนจะไปขึ้นอยู่กับอาณาจักรล้านช้างในฐานะเมืองลูกหลวงภายหลังได้ย้ายเมืองมาตั้งที่ป่าไม้รวกห้วยสีมังและได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองมรุกขนครในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินหัวเมืองทางแถบแม่น้ำโขงไปจนถึงเมืองเวียงจันทร์รวมทั้งเมืองมรุกขนครได้มาขึ้นกับกรุงธนบุรีต่อมาได้ย้ายเมืองมาอยู่ทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงที่บ้านหนองจันและได้เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นนครบุรีราชธานีก่อนที่จะย้ายไปตั้งทางตอนเหนือที่บ้านโพคำจนถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่งโปรดให้เปลี่ยนนามเมืองเป็นนครพนมขึ้นตรงต่อกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งมีพื้นที่ในปกครองไปถึงแขวงคำม่วนแขวงสุวรรณเขตและแขวงบริคำไซในประเทศลาวจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกเกิดกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสได้ยึดเอาดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงไปทั้งหมดจึงทำให้พื้นที่ของจังหวัดนครพนมเหลือเพียงฝั่งขวาแม่น้ำโขงจวบจนปัจจุบัน